สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานค่ะ รูปแบบสวยๆนะคะ อีกรูปแบบหนึ่งนะ ดอกสกาวใจนะคะ สวยๆเลยนะคะนี่นะ ใส่เหรียญทีหลังได้ค่ะ นี่ค่ะ เรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาว เก้าสิบห้าเซนติเมตรค่ะจำนวนสี่เส้น และริบบิ้นเบอร์สองค่ะ ขนาดความยาว สี่สิบห้าเซนติเมตรค่ะจำนวนสองเส้น เรามาเริ่มกันค่ะ เริ่มจากริบบิ้นความยาว เก้าสิบห้าเซนติเมตรนะคะ เราจะพับเข้ามาค่ะ ให้เหลื่อมกันประมาณสามเซนติเมตรแบบนี้นะคะ นะ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนนะคะ เส้นที่หนึ่งค่ะ จับมาค่ะ เส้นที่สองสวมมาในเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามสวมมาในเส้นที่สอง เส้นที่สี่ค่ะ สอดมาในรูที่หนึ่งค่ะ อ้าออกค่ะ รวบเส้นที่สามขึ้นมานะคะ รวบเข้ามาให้กระชับแบบนี้ นะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่สองพับเฉียงลงมา เส้นที่สามพับเฉียงมาค่ะ เส้นที่สี่ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นสอดล็อกเข้าไปแบบนี้ นี่ค่ะ เราจะได้ริบบิ้นแปดเส้นแบบนี้นะคะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ จับขึ้นมา เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่ทับเส้นที่สามค่ะ นี่ค่ะ เราจะได้ริบบิ้นนะคะ สี่เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้นะ เอามือช้อนที่ฐานไว้ค่ะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับสี่เส้นด้านบนไว้ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลง เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะ นะ เราจะเหลือริบบิ้นสี่เส้นสุดท้ายนี้นะคะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมา สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่หนึ่งค่ะ ทะลุรูที่สามไป นี่นะคะ รวบเข้ามาให้กระชับนะ นี่ค่ะ รวบเข้ามาให้กระชับแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ นะคะ ดึงเข้ามาให้กระชับอีกครั้งหนึ่ง ค่ะ จับริบบิ้นขึ้นมาค่ะ นับหนึ่ง สอง สามนะคะ พาดข้ามสามเส้นไปค่ะ นี่ค่ะ จับพาดข้ามสามเส้นไป พาดข้ามสามเส้น พาดข้ามสามเส้นค่ะ พาดข้ามสามเส้นไปค่ะ นี่ค่ะ เราจะเหลือริบบิ้นสามเส้นสุดท้ายนี้นะคะ เส้นนี้ค่ะ จับพาดมา สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมาค่ะ จับพาดมา สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะ จับพาดมาค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สาม นะคะ แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ นี่นะ ในขั้นตอนนี้นะคะ ใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะ หรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้ค่ะ ใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ พอเสร็จแล้วเราก็ดึงค่ะ ดึงเข้ามาเลย นี่ค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับเลยแบบนี้ นะคะ เสร็จแล้วก็สอดลอดสามเส้นไป หนึ่ง สอง สาม นี่ค่ะ สอดลอดสามเส้นไปตามแนวริบบิ้นเลยค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ จับริบบิ้นนะคะ ขึ้นไปด้านบนค่ะ พับลงมาแบบนี้นะคะ นับหนึ่ง นับสอง นับสามนะคะ สอดรูที่สามนี้นะ นี่นะคะ สอดรูที่สามลอดมาแบบนี้ นี่ค่ะ ดึงมา นี่นะคะ จับขึ้นด้านบนค่ะ พับลงมา นี่ค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ เราก็ดึงมา ค่อยๆดึงไล่มาทีละเส้นแบบนี้ นะคะ นะคะ แบบนี้ นี่ค่ะ แล้วเราก็จับริบบิ้นตะแคงมาด้านนี้ค่ะ จับขึ้นด้านบนนะคะ พับลงมาค่ะ บิดคว่ำมาแบบนี้ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะเราได้แบบนี้แล้วนะเราก็พับสอดขึ้นด้านบนนะคะ พับสอดกลับขึ้นด้านบนแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้นะคะนะ แล้วเราก็เปิดเส้นริบบิ้นออกมา พับมาค่ะนี่ค่ะ พับมาด้านหลัง นะคะ แล้วก็พับมาด้านหน้าค่ะบิดเป็นกลวยมาแบบนี้นี่นะคะ สอดลงไป ดันมาด้านหลังนี้นะคะนะดึงมาแบบนี้นี่ค่ะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะแล้วก็พับสอดขึ้นด้านบน พับสอดขึ้นด้านบน นี่ค่ะ เสร็จแล้วตัดปลายริบบิ้นทิ้ง ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว สี่สิบห้า เซนติเมตรค่ะ จำนวนสองเส้นนะคะ นะ สอดเข้าไป นี่ค่ะ ให้เหลือปลายริบบิ้นไว้แบบนี้นะ จับพับมาค่ะ ด้านนี้ค่ะ นะคะ พับมาด้านนี้ ปิดโค้งลงมาแบบนี้ค่ะ จับปลายนะคะ สอดลงไป นี่ค่ะ ได้แบบนี้ เสร็จแล้วสอดใต้ปลายริบบิ้นกลับลงไป นี่ค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง นี่ค่ะ นะคะ อีกเส้นหนึ่งค่ะ อีกเส้นหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลย นะคะ ให้เหลือปลายริบบิ้นไว้แบบนี้ พับมาด้านนี้ค่ะ นะคะ เสร็จแล้วนะคะ สอดใต้ปลายริบบิ้นกลับขึ้นไป นี่ค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ดอกสกาวใจนะคะ สวยๆของเราค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ